นโมตัสสะภาคะวะโตขออนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอะระหโตโซึ่งเป็นผู้กลายจากกิเลสสมาสัมพุทธะ เราสรู้ชอบได้โดยพระองค์งเองนามโมตัสังกวะโตขอ,อนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์งนั้นอะระห์โตซึ่งเป็นผู้กายจากกิเลสสัมมาสังโัสสา เราสรู้ออบได้โดยพระองค์เองนโมตัสสาพ,พกะกะววโตขอ,อนอบน้อมแด่พระผู้มีรพ,าาพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอราหารัตโตซึ่งเป็นผู้กาจากกิเลสสัมมาสัมบทตัสสะ าจะรู้จบได้โดยพระองคเองอุททางสารนางคาชามิข้าพระเจ้าขอถือเอาพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่ทพึ่งที่ระลึกธรรมงสารนาังกาชามิ ข้าพระเจ้าขอถือเอาพระธรรมว่าเป็นที่พึงพรร่งที่ระลึกสร้างการสรางนางขาเจ้ามีข้าพระเจ้าขอถือเอาพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกทุติยามปิพุทธทางสารางนางขาเจ้ามี แม่วาราติสองข้าพระเจ้าขอถือเอาพระพุทธเจ้า,ออาว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกทูติยามปิรรมวังสารนางกาจรามิแมวาราติสองข้าพระเจ้าขอถือเอาพระธรรมว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก สุติยมิสังคังสรนังกาชามิแม่วาราทิ่สองกาพระเจ้าขอถือเอาพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระรดตดสาตยามิพุทธัง,งสารนังกาชามิ แม่วาราที่สามก้าพระเจ้าขอถือเอาพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกทาทุยามปธรรมังสารนางกาเจ้ามิแม่วาราที่สามก้าพระเจ้าขอถือเอาพระธรรมว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ตาทียังปิสังกังสรานังกาเจ้ามิแม่วาราติสามกาปพระเจ้าขอถือเอาประสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ะระลึอิติปิโสภคว,วาเพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาเจ้านั้นอา,ารัง เป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมปทธนเป็นผู้ตรัสารู้ชอบได้โดยพระองค์เองวิชาจารณะสัมปันโนเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะสุขะตนเป็นผู้ไปแล้วด้วยดีโลกาวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งอนุตตรปุริสธรรมมสารธิเป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าสาธาเทวมนุษยานังเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธ เป็นผู้โรูผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมภัสวาวติเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกตามส,สังซ้อนศาสตร์ดังนี้สวากาโตภักสาวาตาธรรมนตาธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้วสันทิติโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเองอา,าริยกรเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดการเอิพัสสิโกเป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิดโอปะนัยโก เป็นสิ่งที่ควรน้องเข้ามาใส่ตัวตาจ,จะตังเวทิตาับโบวินยูยิติเป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้จะพอตนดังนี้สุปาติปันโนภะกวะโตสาวกสังโฆสงสาวโของพระผู้มีพระภาคเจ้ามูไดปฏิบัติดีแล้ว ปุยจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสงสาวกของพระผู้มีพระภาคย่ามุไดปฏิบัติตรงแล้วญาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้ามูได้ปฏิบัติเพื่อรู้ตามเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้วสรามีอจิปฏติปันโนปะกะวะโตส,สาวะกะสังโฆทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้ามูได้ปฏิบัติสมควรแลว้วยาทิทาง ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือจตาริปุริสายุกานิอาตาปุริสภูกระราผู้แห่งบุรุษสี่ผู่นัเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษเอสาภกวะโตสาวกสังโฆนั่นและทงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าอาหุเนยโย เป็นสงควรแก่สการะที่เขานำมาบูชาปาหุนยอเป็นสองควรแก่สการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับเถกินเนยอเป็นผู้ควรรับทารสินาทานอันจะดีกรณนิยเป็นผู้ที่บุกคลทั่วไปควรทำมันจะดี อนุตารังปุญญาเขตังโลกัสสาติเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าดังนี้เตท,ทยมังคะรานิขอใจมงคลทั้งหลายจงม,มีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธใจมงคลนั้น โกกาหาิติปุจะเคนสุธาตหาทางธรรมังวิสุทธิจุติมีทิปธาพิธานังญานากกเทนวิตินาจิตวามุนินโทพระจอมมุนีได้ชนะพร้มผู้มีนามว่าท้าปะกาผู้มีฤทธิ์มีอันสำคัญตนว่าเป็นผู้รุ่งเรืองด้วยกุณนันบริสุทธ์ มีมืออันเท่าผู้ชงเือทิฏฐิที่ตนเธอผิดลึงลาดไว้แน่นแปนแล้วด้วยวิธีวางยาอันพิเศษคือเทศนายานสันเทจะภาวะตุเตชะยะมังสลรานิขอชายมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งระพุทธกัยมงคลนั้น เอตาปิปุตตะชยมังคลาอาคคาธาโยวาจโนตินาติเนสารเตมะตันติอิตวานะเมฆาวิวิธานิจุปาตวานิโมขังสุขังอติกมรมยัะนโรสะปัญยนอนราชนใดมีปัญญาไม่เกียิกันสวดก็ดีระลึกก็ดี ซึ่งพระพุทธัยมงคลแตกคาถาแม่เหล่านี้ทุกๆวันนรยชนนั้นพึงลาเสียได้ซึ่งอุปาทวะอันตรายทั้งหลายมีประการต่างๆเป็นน,นเนเกถึงวิโมกขิวาลัยอันเป็นบรมสุขแลมหาการุณิกนาโท ผู้เป็นที่พึ่งของสัตว์ประกอบแล้วด้วยมหาการุณาทิทตายาศพ,พป,ปานินมป่วเลตาวาปารมีสาพ,พาอย่างปาระมีทั้งหลายทั้งปวงให้เต็มเพื่อประโยชน์แก่สัพ,พสัตว์ทั้งหลายปัดตโตสัมโพธิมุตมัง ถึงแล้วซึ่งความตรัสรู้อนุดมเอเตนาสจววเจนาด้วยคำศาสตร์นี้โอตุเตชยมงงังทลังขอชัยมงคลจงมีแก่ท่าน Kaantoako diaamule sakkaianangng nan diwa tan noa ewang tawang wisce yoho hijaya sucaya mangngkale apa kita balang si ke si sepatawi pokare ae ke apa พระพุทธเจ้าทรงพระชนมาน,นาคนโอพลิกถึงความเป็นผู้ชนะแล้วทรงบันเทิงอยู่ในอภิเศษแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายทั้งปวงให้จเจริญความยินดีแก่พวกศักยราชว่าพระองค์ชนะมนานาปาราชิตบาลังอานเป็นชัยมงคลเนื้อใบบัว คือปัจจพีเป็นประธานชัน้นใดขอท่านจงเป็นผู้ชนะชนนั้นสุนากาตัตังสุมาลังสุภาป,ปาตังสุหุตตังสุขโนยสุมหุตโตจะสุยิตังพระมัจจริสุภาาที่นังสาจังลายประพฤติชอบในเวลาใดเวลานั้นชื่อว่าเดิกดี มงคลดีสว่างดีรุ่งดีแลงนณะดีครูดีบูชาแล้วดีนายพรหมมจารีบุค,คลทั้งหลายกายกรรมมางกายกรมยกรมเป็นตทาสิ้นส่วนเบื้องขวาวาจากรรมมางปัตกาขีนังวาจีกรรมเป็นตาตาสิ้นส่วนเบื้องขวา ปทตตากินาโนกรรมมังมโนกรรมเป็นปักตัสินส่วนเบื้องขวาปณิทิเตปัากินาความปรารถนาของท่านเป็นปักตัสินส่วนเบื้องขวาปัากินานิกาตวานะศาสตังไรตัมกรรมันเป็นปักตัสินส่วนเบื้องขวาลาบนตาเทปัตตากิเต ย่อมได้ประโยชน์ทังายอันเป็นประทักสินส่วนเบื้องขวา